เราไม่ใคดให้ผลได้เใหครับแเราเราไม่เปลีอที่กด้ันเรืเราไม่อที่เราวิ่งมีราากาน้เาไมครับแล้วก็คาใช้เ่อวามติดแล้วแล้วแล้วถ้า้มีาไรก็ต้องจัเกินเวลาเท่าไหร่เราไม้เป็นความบิดไม่ใช่เไม่อย่างนี้ ให้กำลังใจและเยี่ยมพวกเราว่าวันนี้เดินทางก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยเราย้ำทางขนส่งแล้วว่าทั้งไปทางไหนนะครับพี่ตังเหรอเปล่าเอาแล้วไปไหนฮะมาอยู่บรรจุอโะเขาตุ่นเรียนกับมาฝากด้วยนะสวัคร เอามาอีกแจกครบทุกคนเอาที่เอาครับไปดีจ้าเอาที่เอาทัพอาแจกผู้โดีสารแจกผู้โดยสารรถสกก่อนเซฟตัวเก่อนจะเดินทางกลับบ้านนะครับขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับคือย้ำแล้วว่าคนขับต้องตรวจวัดแอลกอฮอล์ด้วยแล้วก็เรามีเครื่องจับ นะครับคนขับคับเร็วตรงนี้สินับตรแยกที่หนึอ้าแสนะครับเราจอพาไปไปลุกยาวแกแล้วโอเคทางไปไหนครับฮะ <Rey. S 1> กรุงเทพไปเดียวโอเคประมาณรอบเนเดอร์อ๋อเบนเอร์เเดอรอัอด<ะ>ูน<ะ>ีด oh. ูด okay. ดูด yeah, ูดู

เพื่อคนอื่นของคนที่ท่านได้รายงานว่าต้องอยู่ตลอดที่24ชั่วโม,มงนี้เป็นสิ่งเป็นนะครับแล้วก็การแจ้ง <S <S เรื่องอะไรก็แล้วแต่ในการช่วยคนออกมาจากจากการพานะอันานี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นถ้าช่วยได้เร็วเราก็จะเซฟชีวิตได้ที่น้องประชาชนได้ได้เยอะขึ้นโรงพยาบาลหรื่อะไรอันนี้นจะทางรัฐมนตรีนะเพราผมเชื่อว่าการต้องการเนี่นาานย เทศกาลสงการในปี2565เนี่ยก็ถือเป็นวันปีใหม่ไทยนะครับอ่ก็เป็นช่วงที่รัฐบาลได้ประกาศวันหยุดยาวให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็จังหวัดทางก็จะเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีพี่น้องประชาชนเดินทางกลับมาบ้านเยี่ยมครอบครัวรวมถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเรามีการประชุมศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนจังหวัดนะครับได้กําหนดมาตรการในปีนี้ในการรณรงค์อย่างเข้มข้น ทั้งในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายทั้งในเรื่องของการกดขันวินัยจราจรทั้งในเรื่องของการมีการตั้งด่านนะครับด่านหลักแล้วก็ด่านชุมชนซึ่งจังหวัดตรังเราเองเนี่ยมีด่านหลักถึง20ด่านในใน1 0ออำเภอเรามีด่านชุมชนอยู่66ด่านนะครับซึ่งเราได้มีมาตรการเน้นย้ำในทุกด่านว่า ในช่วงเวลาที่ถือว่าเป็นเกิดอุบัติเหตุสูงสุดในห่วงเวลาประมาณ16นาฬิกาถึง20นาฬิกาแล้วก็ในช่วงประมาณ23นาฬิกาเนี่ยเราก็จะมีการตรวจวัดแอลกอาฮอล์สำหรับยานพาหนะที่ผ่านในด่านหลักเพื่อเป็นการป้องปรามสำหรับคนที่ดื่มแล้วขับนะครับเพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุแล้วก็เซฟชีวิตนะครับพี่น้องประชาชนซึ่งเราคาดว่าไฮไลท์ของการตรวจอย่างเข้มข้น ในช่วงที่เรากที่รัฐบาลกําหนดไว้11-17ถึง17เนี่ยเราคาดการว่าพี่น้องประชาชนอาจจะใช้ยานพานะหรือมีการดื่มเครื่องดื่มที่จะก่อให้เกิดบัติเหตุในช่วง13-14ตรงนี้เราก็กําชับ ทั้งเรื่องของการตั้งดา่านทั้งในเรื่องของการตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับอันนี้เป็นแผนที่ด่านทุกด่านได้กําหนดขึ้นแล้วก็มีการบูรณาการด่านชุมชนกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเรามีการบูรณาการกําลังทั้งทหารตํารวจแล้วก็ฝ่ายปกครองในการที่จะ,อ,ะอำนวยความสะดวกด้วยแล้วก็กวดขันในเรื่องของการเดินทางของพี่น้องประชาชนเพื่อให้พี่น้องประชาชนเดินทางกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพครับในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาจังหวัดบางไม่มีผู้เสียชีวิต ได,ได้ถอยบทเรียนมาปฏิบัติเามนนะครับในปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยจังหวัดตรังถือว่าเราไม่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเลยซึ่งเกิดจากที่เรามีการประชุมซักซ้อมเตรียมการนะครับสั่งการลงไปที่อำเภอนะครับให้มีการประชุมร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการที่จะไปสำรวจถนนหรือจุดที่เห็นว่ามีความเสี่ยงสูงสุดในการที่จะแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่ม ป้ายสัญ,ญลักษณ์ในการเตือนในการเพิ่มไฟฟ้าในการเรื่องของการกําหนดเครื่องหมายในการที่จะติดป้ายรณรงค์อันนี้เราเราแก้ไขปัญหาที่เป็นจุดอ่อนของเราซึ่งก็ได้ผลครับในปีนี้เนี่ยเราก็สั่งการเพิ่มไปยังอำเภอทุกอำเภอนะครับรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นให้เพิ่มให้เพิ่มป้ายเตือนในจุดที่เป็นจุดเสี่ยงนะครับเช่นง่วงไม่ขับ โค้งข้างหน้าอันตรายอันนี้จะเป็นป้ายเพิ่มเติมเพื่อเตือนสติสําหรับผู้ขับขี่เพื่อให้เกิดเพิ่มความระมัดระวังสําหรับจุดที่คิดว่ามีความเสี่ยงสูงซึ่งก็คิดว่าตัวนี้เนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการลดอุบัติเหตุแล้วก็ที่สําคัญครับปีนี้เนี่ยเราเพิ่มกิจกรรมเชิงรุกในการที่จะจัดกิจกรรมให้ทางสํานักงานขนส่งจังหวัดวิทยาลัยสารพระช่างนะครับมาเปิด เต็นนะครับมาเปิดการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการตรวจเช็คสภาพรถก่อนที่จะใช้รถในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในการที่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรีในการที่เปลี่ยนหลอดไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าหรือไฟท้ายของรถจัก,กรยานยนต์นะครับตรวจสภาพรถยนต์นะครับซึ่งเราได้ขอความร่วมมือจากภาคเอกชนนะครับมาให้ความร่วมมือในเรื่องของการตรวจสภาพรถยนต์ก่อนใช้เพื่อจะให ายานพาหนะมีประสิทธิภาพสูงสุดในการที่จะพี่น้องประชาชนได้ขับขี่ออกมายังท้องถนนนะครับอันนี้ก็เป็นความร่วมมือแล้วก็เป็นสิ่งที่เราได้ดำเนินการครับ